กันเจนคนีกีเลย กันเจนคนีกีเลย
เบ็ดเด้ง โอ้ยร้อน แล้วก็เอาไปส่งให้อยู่
ส่งให้
ส่งอยู่สายหาดิ ส่งให้แกอยู่สายหาแล้วก็มานี่ โอ้แล้วก็วิ่งส่งไปให้ป๋า ป๋าเยอะอยู่ นู่น
คนละกล่องคนละกล่อง
โอ้ยขี่รถส่งเขาน่ะ จังไหมนะ นั่งกินดีๆเอาสาดปูนั่งกินดีๆเว้ย เอาน้ำจิ้มหกอ่ะ ข้าวเหนียวก็อยู่นะ และลืมใส่ช้อนนี่ไปขอช้อนแม่เลย แม่อยู่หน้าตลาดอ้อนอาวัดน่ะ ร้านแม่ดาน่ะ ก็ ทำตามสั่งไงลืมช้อนเลย อาหารเช้าเราสำคัญเสมอ เหลืออยู่
ก็กีตาร์เธอรถด้วยเลย
อย่างเอาไปส่งอยู่บ้านช่างเด่นนะเองร้านช่างเด่นน่ะ <laughs> อ้อมเลยไปหาเล็กสันจวดอยู่บ้านเล็กสันจวด แล้วก็ส่งไปเย้ยอยู่ที่ โคกน้องนาบ้าน แล้วก็ เอามาให้ พวกรถไถ
เบ็ดเกียร์ระเบิดปีคูณเลย
เบอร์เมื่อไรอีก เมื่อไรอีก
เมื่อวานไหนแต่น้ำมันแค่ มันโปกมันไม่ได้ระเบิดออกมันโปก
โอ้ยร้อน เอามา จะได้อะ นี่ไผ่เขาไปหานั่งซิดเบิร์ดบอก
ไม่อยู่
เห็นปะ
หลาย
เพราะว่าเขาเริ่มว่างจากนายางแล้วนะ
เส้นนี้อ้วนรถจะนำ รถไหม
มันเป็นเส้นหลัก เส้นหลักเข้าสวน ต้องทำใจ ตั้งกี่ร้อยกี่พันไร่เนาะ แต่สมัยเด็กหน่อยขี่รถอีแต๊ก อีแต๊กเดินตามสายเดินตาม ลุงน้องพาขึ้นไปนู่น สนุก เขาซื้อไอ้นี่มาให้อยู่น้ำอัดลมก็น้ำไอ้นี่เครื่องชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลัง
ถูกมั้ยล่ะ
ลืมเอาให้
ส่งกับเรียบร้อยป่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังกับคัมภีร์
ส่งกับเอ็มร้อยน้ำแข็ง
ไม่ ใช่ เอ็งก็มึงเคยเห็นว่ะ
มันจะไม่ได้ท่องหนังสือหมดคืนบ่
แต่บ้านนอกค่ะแน่เนี่ย ชื่อนามสกุลโอ้ยชื่อแรงยังนี่ของพ่อใหญ่คัมภีร์อ่ะแล้วเห็นรูปคัมภีร์ไหม
บ่กล้าหรอก บ่ เดี๋ยวได้ร้องเพลงหมดคืนเลย
<laughs> ไอ้ยะ ฉันเพิ่งรู้เนาะว่าเขามีโอ้ยตายแล้ว เป็นบ้านนอกขนาดเลย หมู่บ้านนี้เขาฮิตกินอะไรแปลกๆเลยเนาะ บ้านเองไม่มีด้วย เองเลยไม่ค่อยคุ้นชิน พี่เบิ้มมาทำไรอยู่บ้านตะเป็ด หกอ่ะ ประสาทปูนางเล่นนอนเล่นนะ ปิ้งเขา ใบยางร่วงจนจะหมดเลย
ที่นี่คลื่นดีอยู่เลยเหรอ
จับโทรศัพท์ปั๊บกด TikTok ปั๊บ ไปโจ
ใหญ่เหมือนกันนะ
ฮะ
ใหญ่เหมือนกัน คืนเนี่ย
เขาจะเลี้ยงเขื่อนเนี่ยทำไมจะเกี่ยว
ก่อนเทียบอยู่ ตรงนี้เลยเทียบ
ใกล้เสร็จยัง
นะ
ได้พอครึ่งยัง
ที่เหลือเหลือจากนี้เป็นนี่เอง แล้วก็ยกอีกข้าง
ฮะ
อีกข้าง
จุดข้าง
อีกข้างเอาลูกรังขึ้นมา
กินข้าวเสร็จแล้ว สบายใจแล้วไปหาร่มนั่งละค่ะทุกคน
ไอ้เนี่ย
อะไร
ห้วย
โอ้เถ่าแก่ฉันมา เถ่าแก่มาหยา โอ้ บะดาวเต้
คุยชีเนาะ
เฮ้ย คนมานำนี่